อุ๊ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ มา ไลฟ์สด ลองลองใช้เอ่อ เป็นการไลฟ์สดผ่าน YouTube นะครั้งแรก ที่ที่ที่ทำเพราะว่า ก็ยังไม่เคยลอง <laughs> อยากจะลองดูนะคะ เออแต่ว่าหนูจะหนูจะจะกลับกล้องยังไงอ่ะเออ เหตุผล แต่หนูจะว่า เออ งง ตอนนี้ก็กำลัง เดินทาง ไปขึ้นงานที่บริษัทนะคะ กำลังจะม้วนขึ้นมอเตอร์เวย์ค่ะ นี่ก็จะรับ บัตรทางด่วนนะคะแต่ว่ารถติดมากช่วงเช้า ก็ใส่แมสแป๊บนึงนะคะ กระจกก็จะดังนิดหน่อยนะคะเปิดกระจก เออแต่หนูจะกลับกล้องยังไงแต่หนูต้อง จอดรถแป๊บนึง ก็ ทักทายยามเช้าวันจันทร์นะคะ อยากจะรู้ว่าการการไลฟ์สดเอ่อ ของ ทาง ผ่าน YouTube นี่จะเป็นยังไงเนาะ ก็ลองครั้งแรกค่ะลองครั้งแรก หน้าสดมากเลย เออเดี๋ยว ลองดูที่ว่าจะกลับกล้องได้ไหม อืม เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะว่ากล้องอยู่ตรงไหนโอ้ยหน้าสดมาก ไม่รู้ว่ากลับกล้องยังไงเออ มันจะต้องกลับตรงไหน หาไม่เจอนะคะ ไม่เจอก็ไม่เป็นไร ก็ กลับกล้องไม่ได้ก็แบบทนๆแล้วกัน ก็วันนี้ก็เดินทาง อ่า ไปรับงานที่นิคมขุนทองนะคะ ประจำทุกเช้า ก็วันนี้ก็ งานไม่เยอะค่ะวันนี้ งานวิ่งก็ ไม่ค่อยมากนะคะ ช่วงรู้สึกว่าเดือนนี้น่ะ งาน งานน้อยๆลง มันมันมันรู้สึกไม่ไม่ค่อยเหมือนเดิมนะ หน้านี่บานมาก จะบอกว่ากล้องที่เรา ไลฟ์ผ่านอ่า YouTube อ่าช่อง YouTube นะ กับการที่เราใช้กับอ่า ของ StreamYard จะ ความคมชัดจะจะไม่ค่อยเหมือนกัน ปริซึมก็อีกแบบหนึ่งนะ ปริซึมก็จะอีกแบบหนึ่ง ก็ เป็นประสบการณ์ค่ะครั้งแรก จะให้ทุกคนเห็น ภาพข้างหน้าก็ ไม่รู้จะกลับกล้องยังไง เดี๋ยวต้องไป เรียนเรียนดูว่าวิธีการกลับกล้อง เราจะกลับตั้งแต่ทีแรกไหมหรือว่าเราสามารถกลับ กลับได้เลยอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนเราใช้โปรแกรมอ่ะ ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้เรียนมาด้วยแหละ แต่เออเห็นมันเป็น มีรูปวิดีโอในหลังบ้านเนาะเราก็เลย ก็เลยลอง ก็โอเคอ่ะก็โอเค ท้าทายกันยามเช้านะคะ ถ้าเกิดว่า พี่ๆท่านไหนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ห่างหายจากอา อาจจะไม่ได้ลงคลิปนิดหน่อยนะคะ ไม่นิดหน่อยก็เป็นเดือนละน่าน่าจะเกือบเกือบเกือบเดือน ก็ ก็ก็ถ่ายคลิปไว้แล้วล่ะ แต่ว่าตัว Benz เองก็ ไม่ได้ตัดต่อเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตัดต่อคลิป สติสตังค์ไม่ค่อยมี ในการแบบตัดต่อ การตัดต่อคลิปนี่มันก็ต้องมีแบบอรรถรสหน่อย <laughs> การที่จะตัดต่อให้มันเป็นแบบในให้มันดีๆหน่อยเนาะ แต่ว่าเออก็ มันมันมันใช้สมาธิหน่อย มันจะลืม เกือบจะลืมไปหมดทุกวิชาแล้ว คืนคืนคุณครูเข้าไปนะคะ แล้วช่วงนี้ก็รู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นเยอะมากนะคะ กำลังอยู่ในช่วงที่แบบ เริ่มจะปรับตัวให้ กำลังหาวิธีลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่า Benz ทำงานขับรถนี่ มันมันมีปัญหาคือถ้า เรากินน้อยมากเราก็รู้สึกเหนื่อยเพลียแต่ว่าพอเราไม่กินเลยก็ไม่ได้ก็พยายามปรับ โดยที่แบบกินกาแฟก็ช่วงนี้ก็หันมากินกาแฟดำ กาแฟดำอย่างเดียวแล้วก็ พยายามงดอาหารพวกแป้งลง แต่น้ำตาลก็ ก็ยังมีบ้างค่ะเวลาแบบเหนื่อยๆก็ต้องกินนิดหน่อย ถ้าไม่กินก็ รู้สึกว่าตา ไม่ค่อยจะไหวอะค่ะมีน้ำตาลนิดหน่อย น้ำหนักขึ้นเยอะมากเว้นบอกว่าช่วงที่ทำคลิปใหม่ๆก็ยังน้ำหนักขึ้นเป็นสิบโลเลยนะ กับช่วงตอนนี้ก็เป็นปี น้ำหนักขึ้นมานี่จะเป็นปีละแต่ยังยังไม่ ยังไม่ลงสักทีเลย ยังไม่มีความตั้งใจที่มากที่ดีนะ แต่ก็จะเริ่มแล้วค่ะจะเริ่มฟิตตัวเองให้แบบ ให้น้ำหนักกลับมา ลดหน่อยสักสิบโลหรือสิบห้ากิโลเพราะว่าการที่เราน้ำหนักเยอะๆนี่เวลาเราทำงานขับรถนี่ มันจะไม่ค่อยคล่องตัวเวลาเรา แบบทำงานโดดขึ้นโดดลงรถเนี่ยมันมันรู้สึกว่ามันหนักตัวมาก แล้วก็ มีมีอาการที่แบบว่าปวดหลังบ่อยช่วง แล้วก็เลยแบบ นั่งนั่งนานๆคนขับรถนี่แต่ก่อนแต่ก่อน Benz ไม่ได้ขับรถนะแต่ว่าอ่า ในความคิดเออเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนขับรถนี่เออมันจะมีปัญหาแบบนี้เราก็มาเห็น อ่า แฟนเนาะแกแบบเออทำไมแกถึงนั่งนานไม่ได้ทำไมถึงแบบ ปวดหลังมีแต่นอนกับนอนโอ้จริงๆพอได้มานั่งขับนะรู้สึกว่าเข้ากับตัวเองมากคือพูดให้เขานะเข้าเข้าตัวเองทุกดอกเลย แบบ คือมันมันมันแบบว่ามัน คือเออมันเจอจริงๆอ่ะเอออาการปวดหลังเอยนั่งนานจะบอกว่าเวลาเราไปนั่งอยู่ที่วัดนะ นั่งอยู่ที่วัดเนี่ยอ่าหนูจะนั่งนานไม่ได้เลยนะทุกวันเนี่ย นั่งนี่แบบว่าเอ่อถ้านั่งก็ แบบต้องเปลี่ยนท่าอิริยาบถทุกทุกห้านาทีสองนาทีสามนาทีอะไรอย่างเงี้ยคือไม่งั้นมันก็จะชาเพราะด้วยด้วยด้วยที่แบบว่าน้ำหนักเรามันขึ้นเยอะอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเออ มันมันก็ถามว่ามันก็ซีเรียสไหมมันก็ซีเรียสนะ หนักขึ้นช่วงช่วงช่วงโควิดมาเนี่ยตั้งแต่รอบแรกมาเนี่ย เออ แบบน้ำหนักขึ้นมาเยอะมากโดยที่แบบว่าโอ้ไม่คิดไม่ถึง คือมีแต่กินกับกินกินแล้วก็นอน <laughs> อะไรตอนแต่ก่อนนะแต่ก่อนนะที่แบบช่วงโควิดรอบแรกคืองานไม่มีวิ่งเลยอ่ะแบบจะไปวิ่งไหนก็ไม่ได้เราก็กังวลเกี่ยวกับโควิดแต่ถามว่าทุกวันนี้กังวลไหม ก็กังวลเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็ทำไงได้เราต้องทำงานเออเราต้องทำงานเราต้องหาเงินนะเอ่อครอบครัวเรามีภาระมีค่าใช้จ่าย มี ค่างวดที่จะต้องส่งอยู่อะไรเงี้ยมันก็หลายอย่าง แต่ก็เป็นห่วง คนที่อยู่ข้างหลังเรามากกว่า เราก็จะ save ตัวเราให้มากที่สุด ขับรถให้ปลอดภัยอ่ะอันดับแรกถ้าเราทำงานอาชีพขับรถเนาะ มันก็ คือมันก็ คือการทำ ทำงานแรกๆเลยทำไมถึง ชอบขับรถเนี่ย ตัวเบนเองก็ชอบชอบเดินทาง หลักๆเลยชอบเดินทาง มันสนุกสนานเปิดหูเปิดตาอะไรเงี้ยได้เจอผู้คนหลากหลายแต่ว่า แต่ว่าการการที่เราได้แบบเปิดหูเปิดตามันมันก็มีอ่ามันอยู่ที่ความชอบเนาะบางคนก็ชอบแบบว่า เออแบบทำงานในออฟฟิศแบบไม่ต้องตากแดดตากอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวตัวเบนเองเบนไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องตากแดดหรือไม่ตากแดดจะบอกว่าเวลากลับบ้านนะ กลับบ้านเนี่ยอ่า คือแบบ ถ้ากลับบ้าน เขาก็จะทักทายกันนะว่าเอ้ยไปทำงานกรุงเทพไปทำงานในเมืองทำไมตัวดำมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยตัวตัวตัวเบนเองจะไม่ค่อยซีเรียสนะตัวเบนเองจะไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่า เออ เราก็ไม่อยากให้ให้ตัวเราอะดำมากกว่านี้หรอกแต่ว่า ทำไงได้เราอยู่กับแสงแดดเออจะได้นั่งอยู่ในร่มก็ต่อเมื่อเรามานั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะนั่งอยู่บนรถแต่เวลาเรา ขนส่งสินค้าหรือเวลาลงลงงานหรืออ่าแบบขึ้นงานอะไรเงี้ยเราก็ต้องตากแดดตากฝนทุกอย่าง ทำงานไม่ใช่อยู่ในร่ม อ่าแต่ก็ การที่เราได้ทำงานในงานที่เราชอบมันก็ดีไปอย่างนึงคือ ทำในสิ่งที่เรารักและเราทำแล้วมีความสุขเนาะ งานแบบไหน เพราะว่าเราชอบเรามีความสุขเราก็จะสนุกกับมันเราก็จะ มี มีความกระตือรือร้นอยู่ในตัวอยู่แล้ว สำหรับสำหรับความคิดของหนูเองนะ สำหรับความคิดของ Benz เองนะ มันได้เจอแบบผู้คนหลากหลายงานหลายๆอย่างจากที่เคยอ่าสมัยแต่ก่อนก็วิ่งขนส่งน้ำอย่างเดียวพอเรามาวิ่งขนส่ง part อะไรเนี่ยหรือว่าวิ่งเหล็กเนี่ย อ่ามันก็ มีมีมีความที่แบบว่าเราสามารถ เอ้ยงานมันก็มีหลายอย่างนะมันไม่ได้มีแค่ตัวตัวนี้ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เจอผู้คนหลากหลายให้เราได้แบบ เอ่อรู้จักบางคนอาจจะดีบ้างบางคนอาจจะมาแบบ หวังผลประโยชน์ก็มีมีทุกอย่างที่เราเจอ แต่แต่ถามว่าคนร่วมงานเนี่ยมีมีปัญหาไหมมันมีทุกที่นะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้การที่เราจะทะเลาะกับใครหรือว่ามีปัญหากับคนที่ทำงานด้วยเนี่ยมันมีทุกที่ แต่แค่ว่าเราอะ สิ่งหนึ่งที่ที่ Benz คำนึงคือหนึ่ง แต่บางครั้งมันก็มีอารมณ์ขึ้นนะไม่อยากเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็มี ที่ที่หน้างานของ Benz นี่ก็มีไม่ถูกกัน เขาคอยแต่จะกัด Benz อยู่ตลอดกัดซ้ายกัดขวากัดหน้ากัดหลังเออคนอะไรแปลกมากเราทั้งทั้งที่แบบว่าอยู่เงียบมีมาอะไรเราไม่ค่อยสุงสิงเราคือ การทำงานของ Benz Benz เจอนำหนึ่งว่าเรามาทำงานหาเงิน เรามาทำงานเราไม่ได้มาหาเรื่องนะ เออ เราก็เลยแบบว่าเออ ถ้าเราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วยอดงานที่เราวิ่งอยู่แล้วหนูก็ไม่ได้ซีเรียสนะที่จะแบบเออโวกเวกโวยวายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ แต่อย่าให้รู้สึก <laughs> แต่อย่าให้รู้สึกนะ ถ้ารู้สึกว่ามันจะแต่ก็ไม่ซีเรียสนะแต่ก่อนก็ซีเรียสเลย ก็ ถือว่าเป็น อีกแนวทางหนึ่งแล้วกัน แนวทาง ให้เราแบบได้ศึกษาดูงานนะคะ มันก็เป็นประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่ะ ก็เดี๋ยวไว้มา เดี๋ยวเป็น ขึ้นงานเสร็จเดี๋ยว Benz จะมาไลฟ์อีกรอบนะคะฝากพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะพี่ๆท่านไหนที่กลับมา เดี๋ยว Benz จะกลับไปนะคะช่วงนี้ก็จะพยายาม กลับให้เร็วมากที่สุดนะคะ วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทักทายกันยามเช้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย